เอกมาถ่ายวิดีโอ
นี่มาไงอ่ะ
มาดูผลงานครับปลา ที่เราไปล้อมกันนะครับ นี่
บอกแล้วมาถึงแม่ไปใส่
ตัวนี้เอาก็ได้แม่ เดี๋ยวเอากล้องตัวเดียวนี้ก็ได้เพราะว่าถ่ายไว้ตั้งแต่ที่แรก เราจะเอาภาพนิ่งเฉย
ไล่อีกเห็ดโคนตัวใหญ่ยังอีกหลาย
เอาตัวนี้ไป ไปเลย ไปเลย
ร้อนร้อนตายนิ่งเลย
เอ๊ะมาถ่ายวิดีโอเนี่ย
เอาเดี๋ยวเอาตัวนี้เอาก็ได้แม่ เดี๋ยวเอากล้องตัวเดียวนี้ก็ได้ เพราะว่าถ่ายไว้ตั้งแต่ที่แรก เราจะเอาภาพนิ่งเฉย
ไล่อีกเห็ดโคนตัวใหญ่ยังอีกหลายตัว
ถ่ายไปดิ อันนี้เนี่ย
มีรหัสใส่ไม่ได้หรอก บอกไม่ได้ข้อมูลเยอะ
ถ่ายรูปเฉยๆนะ
ดูปลา
แม่ฝาง แม่ฝางโทรศัพท์
โอ้ยมันไม่ชัดอ่ะ
ถ่ายถ่ายปกติแล้วแม่เอามือไปปิดกล้องอะดิ
อ๋ออ่า
แม่อย่าไปปิดกล้องดิ ถ่ายรูปเดี๋ยวค่อยส่งไลน์ให้ผม
ไม่นี่มาไงอ่ะ
มาดูผลงานครับปลาที่เราไปล้อมกันนะครับ นี่
อย่าบอกนะมาถึงแม่ไปใส่ปลาแล้ว
เดี๋ยว นี่พอกินแล้ว ปลากระบอกครับ ปลากระบอกเห็ดโคนขาวครับ ตัวใหญ่ๆ เห็ดโคนขาวตัวตัวใหญ่ๆ ปลาโกะสลิดนะครับปลาชีตังนี่ ครับปลาหลากหลาย เต็มไปหมดครับ นี่ เดี๋ยว นะ ไม่ว่าสองตัวก็เต็มหม้อแล้วเนี่ย ไปแล้วพอกินแล้ว ในหมึก หมึกหลงมาตัวหนึ่ง ติดอวน ครับโอ้โหเห็ดโคนตัวเบ้อเร่อเลย ปลากระบอกปลากระดอกได้หม้อหนึ่ง เห็ดโคนได้หลายหม้ออยู่ ไปแกงนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ครับกับผลงานปลาล้อมอวนนะครับ นี่ หากินแบบบ้านๆนะครับวิถี ชาวเลครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
โหเละ
ยางโกะลูก เดี๋ยวจะเอาไปแกง
โก้ทีหลังเนาะ
อืมเอาเพื่อเพื่อตักไปเลยหมดแล้ว อืม
ไม่รู้
ได้แกงแล้วอืม
เต็มเหรอ ล้นล้น
พอใส่ปะวะ
ไม่พอ
รวบเลยรวบเลยระวังมันจะกระโดนมือ
ใส่รวมไหมเหรอ
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย เต็ม น้ำนี่ อืม เต็ม เต็มรังโฟมแล้วก็ ตักเอาลูก
ไม่ได้
เดี๋ยวหมึก
มันติด
เดี๋ยวหมึกขึ้นทีหลังเดี๋ยวมันขี้มา
สด
อืม สะใจเนาะ
ๆเยอะเลยเต็มเลย
เต็มเลยปิดฝาได้ไหมเนี่ย
ใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะ หนีได้พอดี
เต็มรังพอดี ได้แล้ว เดี๋ยวแตก ไป เมนูกับข้าวก่อน ครับโอ้โหมันด้วย นี่มาต้มยำปลากระบอกนะครับ ต้มปลากระบอกหลังจากที่เราไป วางมานี่ครับ นี่เป็นในช้างเหยียบนะครับ ส่วนนี้เราก็นะครับนี่ ปลาข้างกระจก นี่ครับ ปลารวมเยอะแยะ ส่วนนี้ก็จะเป็น ปลาข้างเหลือง แร่นะครับอืม
ปูไข่ทุกตัวเลย
นี่เป็นหมึก นะครับที่ได้มาเมื่อเย็นนี้นะครับนี่ ครับ ทีนี้เราก็จะแล่เป็น ทำเป็นปลาเค็ม นะครับ นี่ นะครับกำลังแล่ การชาแนลครับ โอ้ยคนอันนี้ได้ถูก นะ ปลา นะครับ อืม เห็ดโคนด้วยเห็ดโคนแน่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 น
แน่นแน่น
อืมเห็ดโคนก็มีนะครับนี่ อืม มา ทั้งเห็ดโคนทั้งข้างกระจกนะครับเพียบหมด
โอ้ย
สุดยอด อืม ส่วนนี้ก็จะเป็นย่างปลา เหยียบช้างเหยียบนะครับเรียกกันในช้างเหยียบ ตัวใหญ่ๆโอ้ยเลย พอเจอปลาตัวใหญ่นะ มันมันเตากับหีบมันเล็กเนาะ นี่ครับ ทีนี้ต้มยำปลากระบอกโอ้กำลังเดือดครับมันดีด้วย เดี๋ยวมากินด้วยกันครับ
คือมาไม่ขาดสาย
อืม ครับเสร็จแล้วครับอืม พร้อมรับประทาน ปลาเผาหรือปลาย่างนะ
ปลาเผา
อืม
แล้วมันจะลุยๆอ่ะอร่อย
หอยครับมีหอย ปลาผ้าอืมเอากินปลาผ้าดูหน่อย อืม
อืม เดี๋ยวเลย
ฉีกหนังออก อืม อืมเป็นไงรสชาติ
อร่อยนุ่ม
อืม
เอาหนังออกครับก็ใกล้ไหนนี่
มา หิวแล้ว นะสโก้ อืม สะใจ นะ ต้มยำปลากระบอก ผักบุ้งอ่ะ อืมแต่ละคน เอามาครับ มา แซ่บอีกแล้วงานนี้